ปุ่นมันอ่านคลิปมันปุ่นอ่ะ
เชิญเชิญเชิญ
ไม่รุ่นไม่รุ่น
ขยับไปขยับไปลูกขยับไปลูกเออครูว่าจะพาทำ
กูลืมแล้วแม่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ลืมแล้วแม่
เขาจะเป็น
ผู้ใดร้องมานี่อันนี้ก็กันไง
ร้องเพลงให้เพื่อนไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง
เอามาแม่
ครูมานำเลยครับ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เดี๋ยวอันนี้ sample sample เวอร์ชันหมอลำเวอร์ชันไก่ย่างหมอลำ
อะไร
แล้วแบบนี้
ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำมันร้องโบรักสีดำมันร้องโบรักสีดำเตี่ยตำตำเตี่ยล่มตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยล่มตำตำเด้อนางเด้อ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 เออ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 ประมาณนี้
เอา
บ้านไหนมานะดิไม่ยืนนั่นคณิตาแย่ๆไม่ได้เลย
ใครผ่านคนนั้นจะได้เข้าไป
ใช่
เอาโอ้โห
เอาเวอร์ชันแรกก่อนเวอร์ชันแรกก่อน
ดูสัญญา
3 4
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างหมอลำ
ๆแล้วโดนบรักสีดำแล้วโดนบรักสีดำ
เด้อนางเด้อเตี่ยลงตำตำเตี่ยตำตำเตี่ยลงตำตำเด้อนางเด้อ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 
เออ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 
ถ้าคนนี้เข้ามาได้เสื้อลายเชิญได้
คนเดียว
มากิน